ศูนย์พัฒนาความเป็นเลิศในการพัฒนาเด็กปฐมวัย คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูแหววนะคะ วันนี้ครูแหววมีกิจกรรมศิลปะกับทรายและเรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์ที่อยู่ใต้ดิน แต่ก่อนเราจะไปเรียนรู้กันครูแหววมีนิทานมาฝากนะคะ นิทานชื่อเรื่องว่าช่วยเช็ดให้นะ
นิทานเรื่องช่วยเช็ดให้นะ ช่วยเช็ดให้นะ เรื่องและภาพอาคิโกะ ฮายาชิ แปล มารีนา โคบายาชิ ซุปอร่อยขอกินหน่อยนะ อ้า คุณหนูทำหกเลอะท้องหมดเลย ช่วยเช็ดให้นะ เช็ด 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 อุ๊ย คุณกระต่ายก็ทำหกเลอะมือหมดเลย ช่วยเช็ดให้นะ เช็ด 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 อ้าว คราวนี้คุณหมีทำหกเลอะเท้าหมดเลย ช่วยเช็ดให้นะ เช็ด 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 ฮ่า จักกะจี้จังเลย อร่อยจัง พวกเรากินหมดเกลี้ยงชามเลย เอ๊ะ ใครน่ะ กินเลอะรอบปากเลย <laughs> เช็ด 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 กินอิ่มแล้วจ้า ช่วยเช็ดให้นะ
เด็กๆทราบไหมคะ สัตว์ที่อยู่ใต้ดินมีอะไรบ้าง เด็กๆไปชมกันเลยนะคะ มด ปวก กิ้งกือ ไส้เดือน มาค่ะเด็กๆ วันนี้ครูแหววจะพาเด็กๆ มาทำศิลปะกับทรายกันนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมอันดับแรกคือทรายนะคะ แล้วก็กระบะใส่ทรายนะคะ เราลองมาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกครูแหววจะเททรายลงในกระบะก่อนนะคะ เด็กๆ ทรายนี้มีประโยชน์เยอะแยะนะคะ นอกจากจะเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ แล้วเราก็ยังสามารถนำทรายมาสร้างบ้าน ทรายลักษณะของทรายนะคะ เด็กๆจะเป็นเม็ดซุยๆนะคะ ละเอียด หลังจากเททรายใส่กระบะแล้วนะคะ เด็กๆคุณครูก็จะมาวาดรูปทำศิลปะบนทรายให้เด็กๆดูนะคะ
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are.
ดูสิคะคุณครูจะวาดรูปอะไร รูปที่คุณครูแบบวาดเป็นรูปปลานะคะ อ่า ให้เด็กๆลองวาดตามคุณครูตามจินตนาการเลยนะคะ
ตะเด
แลนรูปอะไรคะ
อืม
รูปบ้านค่ะ เด็กๆทายถูกเก่งมากเลยนะคะ เด็กๆสามารถเล่นได้ตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้ครูแหววต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ข้อควรระวัง หนึ่ง ระวังสัตว์ที่อาศัยอยู่ในทรายกัดต่อย สอง ไม่ให้เด็กนำดินขว้างปาใส่ผู้อื่น ระวังดินเข้าตา สาม เมื่อเด็กๆเล่นเสร็จแล้ว ให้เด็กๆล้างมือให้สะอาดด้วยนะคะ